ทางนี้ออกไม่ได้นะคะ ถ้าออกข้ามไปฝั่งด้านนู้นค่ะ แล้วเลี้ยวขวาค่ะ ถ้าจะชมดอกไม้ก็คือทางเดียวกันหมดเลย จะดูคอนเสิร์ตหรือดอกไม้ มันน่าจะมีทางออกแค่ทางเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าออกไปฝั่งนู้นได้เสียเวลาแน่เลยหนูว่ามันเสีย
บนกับไม้
ไม่ได้นะคะ
แล้วเวลาเขาขายขายหลัง
แล้วถ้าพี่ไม่มีลูกไม่มีหลาน
ปลาแห้งมันปลา
อันนี้ก็เห็นในหนัง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในวันที่สี่เนี่ยเขาจะมาโชว์อะไรนะแล้วก็คำว่าแชมป์ของเขาเนี่ยกว่าจะได้มายากเย็นขนาดไหนนะเดี๋ยวเราจะมาพบกับ ครับ
ค่ะแต่ถ้าวันธรรมดานะคะคุณจะต้องบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่วันหยุดอย่างเงี้ยคุณจะมาเที่ยวแล้วแบบเที่ยวไม่วันหยุดได้ไหมไม่ค่ะเราก็ยังจะมี ตลอดทั้งสิบวันเลยจะเป็นการก็ยังมีค่ะการแสดงห้ามเวที
ครับ
แล้วการขายของทั้งหมดเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยววันสุดท้ายของก็หมดไม่นะคะของยังมีขายตลอดของกินแน่ น่นอนทำสดๆใหม่ๆ แต่เป็นงานหัตถกรรมหัตถศิลป์ก็ยังมี เพราะทุกคนที่มางานเขาก็สาธิตให้เราดูอ่า
ถูกต้องครับ
หรือจะรวมไปถึงการทำ ดี ไอ วาย คุณ
ครับ
การทำ ดี ไอ วาย นี้จะอยู่ฝั่งชาววังสำหรับใครนะคะที่ชอบในงานฝีมือ อยากที่จะเอ่อทดสอบทดลองการประดิษฐ์ต่างๆ ก็สามารถไปดูได้ในโซนฝั่งชาววัง เพราะว่าเขามีสาธิตแล้วคุณสามารถไป ดี ไอ วาย ได้มีทั้งเครื่องเบญจรงค์หรือว่าจะเป็นทั้งเอ่อในส่วนของงานปักอ่าก็มีเครื่องหอมวาดหัวโขนอย่างเงี้ยคุณก็มีเหมือนกัน
ครับผม อ่าแน่นอนนะฮะใครที่ยังเดินไม่ทั่วนะครับ ก็เดินให้ทั่วก่อนแต่ตอนนี้พี่มนัส
นั่งขี่ของแม่ไหม
อยากพาทุกท่านไปชมนะฮะว่าของในร้านในบริเวณงานของเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ ใช่ฮะ ครับ
นี่คุณนี่สำหรับทำครัวใช่ไหมคะ
อยากชิมไหมฮะ
คุณปกตินะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โห
โอ้โห คุณ ราคาถูกๆกันทั้งนั้นเลย นี่คุณมีอันนี้ด้วยนะ เรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวหรือเปล่าพี่ ใช่
ใช่ครับ
แน่เป็นไง ก็คือมีขายครบเลยหรือจะเป็นเครื่องทำครัวทำสวนอะไรแบบนี้มีครบเลย ก็มาดูได้นะคะ
นะฮะบางท่านเนี่ยอาจจะแบบว่า เอ๊ะ อย่ารอมาวันสุดท้ายดีกว่า อาจจะมีของเซลล์ไม่นะครับ งานของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆนะฮะไว้รอทุกท่านอย่างแน่นอน อันนี้เพิ่งวันที่ห้าเองนะพี่ โปรโมชั่นของเราเนี่ยก็เริ่มจัดกันแล้วนะฮะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาสัมผัสกับสินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาที่ทุกท่านเนี่ยจับต้องได้นั่นเองฮะอ่ะโอ้
โอ้โห นี่ค่ะร้านถัดมาค่ะกับจักสานเส้นผมเหล่าพัฒนา
<laughs> ครับ
โอ้โห สุดยอดมาก คุณเขามี เอฟ ซี มาจากต่างชาตินะเพราะว่าร้านนี้ค่ะคุณของเขาดีงานเขาดีจริงๆเขาเคยมาเขาก็ยังมาอีกแน่ดูหนึ่งสองสามโอ้โห
อ่า ครับผม อ่า
คุณ เป็นไง
ยานกัญชงนะฮะที่อะตอมใส่อยู่ใส่สบายมากนะไม่ร้อนด้วยนะครับบนเว่ทีเนี่ยเจอแสงเจอไฟนะฮะใส่เสื้ออื่นนี่อาจจะร้อนเหงื่อแตกแต่เสื้อตัวนี้นะฮะนี่ไม่มีรอยเหงื่อเลย
สบายไหมคะคุณ ใช ไม่ร้อน อ๋อใช่และอีกอย่างหนึ่งนะคุณคือด้วยสีสันที่สวยสดงดงามเนี่ยทำให้มันดึงดูดใส่เวลาใค่รมองก็รู้สึกแบบว่าวันนี้มีแต่คนชมพิธีกรดิฉันค่ะคุณแม่มีแต่คนบอกว่าอ้าวทำไมพิธีกรเปลี่ยนหรอวันนี้หล่อขึ้นหนูบอกอ๋อแค่เปลี่ยนชุดค่ะแม่
อ่ะ ครับผม ใช <laughs> น่ะ อ่าเห็นไหมแค่ใส่เสื้อก็หล่อได้นะครับ
<laughs> อ่ะ ใช่มาดูได้นะคะแล้วก็ราคาไม่แพงจริงๆมาดูได้ค่ะกับพาสุนันรายไทยขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขายดิบขายดีเนี่ยมาดูได้นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรมาดูก่อนมาค่ะกับร้านถัดไปร้านนี้ดิฉันก็ชอบมากกับผ้าหมักโคนเจ้าพระยา
อ่ะ อ่าสวัสดีครับ
ร้านนี้มีจุดเด่นสวัสดีค่ะร้านนี้มีจุดเด่นอะไรน้องอะตอม
โอ้สำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นผ้าหมักโคลนนะฮะที่ทำด้วยนะฮะแบบว่าฝีมือจากชุมชนของเรานี่เองจากจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ
ใช่ค่ะ
จุดเด่นของร้านนี้ผ้าหมักโคลนทั่วไปเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าแบบว่าใส่แล้วมันไม่สบายแต่ร้านนี้นะผ้าหมักโคลนร้านนี้นุ่มนะฮะแล้วก็มีลายที่เป็นเอกลักษณ์ด้วย
ใช่ ใช่ถ้าคุณบางทีแบบคุณไปซื้อผ้าลายไทยคนเราเดี๋ยวนี้ก็อยากจะแบบ
ครับ
อนุรักษ์ของความเป็นไทยลายไทยไปซื้อตามพาหุรัดสำเพ็งมันมีค่ะคุณค่าแบบนั้นแต่ความนุ่มสบายคุณไม่ได้หาได้เองแล้วคุณก็ไม่ได้ว่าไปขุดโคนข้างบ้านนะคะไม่แนะนำนะคะมาอุดหนุนร้านนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าเขาผ่านกรรมวิธีผ่านการคิดค้นมาหลากหลายขั้นตอน
ใช่ฮะ ครับ ใช่ฮะ ครับผม
คิดมาแล้วค่ะเพื่อให้คุณสะดวกในการหยิบจ่ายใช้สอยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอ่า
ใช่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะนำผ้าหมักโคลนเนี่ยมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้านะฮะ
ใช่นี่คุณตัวนี้สวยมาก
แบบว่าแบบเป็นหลากรูปแบบหลากหลายสไตล์นะฮะเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับยุคสมัยในปัจจุบันและนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีการนำมาตัดเย็บนี่เลยที่เรานำไปเป็นของรางวัลนะฮะกระเป๋าใส่เหรียญนะฮะหรือว่าจะเป็นแมสนะฮะหรือว่าเป็นที่ใส่กุญแจเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
อ่าและใครนะคะที่ช้อปปิ้งเสร็จแล้วภายในงานนะคะแล้วอยากกลับบ้านแล้วค่ะหาทางไม่ออก
ครับผม
นึกออกไม่ออกไม่เจอหรือว่ากลัวที่จะต้องนอนอยู่นี่ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะเรามีทางออกให้ทุกท่านค่ะสำหรับใครที่เห็นเวทีใหญ่ๆมีจอใหญ่ๆคุณคะคุณเดินตามทางมาได้เลยขวามือคุณเดินมาล้อเรื่อยๆคุณจะเจอเจ้าหน้าที่ของเราเจ้าหน้าที่จะแนะนำทางออกให้คุณหรือใครมาที่ทางเข้าทางด้านหลังเวทีนะคุณหรือตอนนี้ถ้าใครเห็นหนูนะคะอยู่ฝั่งขวามือของหนูนี่เลย
ทางออกไม่เจออ่ะ <laughs> ครับผม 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 ครับ
เป็นซุ้มสะพานสวยๆก็ออกได้เหมือนกันเพราะเขามีทั้งเลนทางเข้าและเลนทางออกอ่ะหรือสงสัยตรงไหนนะคะสอบถามเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยหรือแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านภายในงานอยู่กับเรามาห้าวันแล้ว
ครับ ใช่ฮะ
พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านสามารถแนะนำทางเข้าทางออกได้เลยอยากช้อปปิ้งโซนไหนสอบถามปรึกษากันได้พูดคุยกันได้นะคะ
ใช่แล้วฮะอ่ะ
อ่ะ ฝาก ไว้ด้วยกับร้านผ้าหมักโคนเจ้าพระยาขอบคุณค่ะ
อ่าไปกันต่อนะฮะสำหรับโซนนี้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะมากันมากันที่ร้านฮะสิบประการสยามสไตล์
สยามสไต ล์โอ้โหคุณส้ไตล์เขาเป็นสไตล์ที่ไม่เชยนะคะ
โอ
เพราะว่ามีความสวยสดงดงามของลวดลายมาก
ฮะ
และที่สำคัญค่ะ ลิขสิทธิ์ลายต่างๆนะคะ
ครับผม
ลายผ้าทั้งหมดเขาจัดวางใหม่เองนะคุณไม่ซ้ำใคร่แน่นอน
ใช
แล้วการเทคนิคการออกแบบต่างๆนะคะ เขาก็ทำมาให้คนเราอะเข้าถึงลายไทยได้ง่ายขึ้น
ใช่ฮะบางท่านเนี่ยอาจจะไปเที่ยวตามวัดพบจิตรกรรมฝาผนังแบบสวยงามนะฮะแต่ว่า
อ่า ใช่ค่ะ
อยากให้มันมาเป็นลวดลายบนผ้าของเรานะฮะจะเอาไปตัดเย็บหรือไปตัดทำกระโปรงก็ได้ทำเสื้อ่
ใช
ทำผ้าถุงนะฮะก็ใส่แล้วก็ดูดีร้านนี้เขานำเอานะฮะจิตรกรรมต่างๆ
ผ้าถุงได้หมดเลยค่ะ